สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ที่หัวหินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีค่ะ แล้ว บรรยากาศดีมากค่ะ
อ่ะ ใครอยากไปดูน้องไก่ค่ะน้องไก่ อ่ะกลุ่มนี้
เราไปดูอะไรกันดีอะ
ไปดู
ไปดูอะไรดีอ่ะ
ไลฟ์สดได้นะ
ตอนนี้ นี่
ไลฟ์สดได้เลยนะไปดูอ่ะ
เดี๋ยวแวะมาไลฟ์สักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาในลุคแบบ
มาสาวๆสี่คนตรงนี้อ่ะนี่ค่ะ
ฟาร์มนะคะ
นี่ค่ะ อ่ะไป ไลฟ์ที่นะครับไลฟ์
Enjoy เอาละค่ะ อันนี้ก็ไลฟ์ใช่ไหมอ่ะกล้อง
นี่ก็ไลฟ์ไลฟ์กับไลฟ์กับไลฟ์
<laughs> ขยันไลฟ์กันสุดๆเลยค่ะ
นางงามไลฟ์พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
อ่ะ
นี่ครับ
นี่นะคะ เรากำลังจะเดินชม
เราไปดูอะไรกันครับ
อะไรนะคะ
เราไปดูสปากัน fitness center เหรอครับ
อ่ะเราเดินไปดูสปากัน
fitness center สปา
แต่ว่าจะบอกว่าที่นี่น่ารักมากทุกคน นี่ค่ะ ซุ้มที่เขาจัดไว้ให้นะคะ
ตั้ง
ชนกัน present ชนกันสุดๆ
พี่เซนช่วยกัน ขายของแม่
สาวๆด้านนี้ เราไปสปากัน
สวยมาก ใช้เอฟเฟกต์อะไร น่ากลัวมาก สวยค่ะ
เทวไล
ไลฟ์พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะโอปอพี่เฟิ
Wellness
ร์สนะคะ
ก็คือ
เหลือใครอีกไลฟ์กับเขาด้วยไหม
เทวไล
สวยมาก
ตอนนี้ก็
สู้ๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการไป
เขาเรียกว่าเทวลันเทวลัน
ซ้อม จับเวที
เทวลัน Wellness Center
เทวารัน Wellness Center
ใช่
เอาละค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ฝากติดตามรอบชุดว่ายน้ำค่ะทุกคน เชียร์เฟิร์สขอบคุณนะคะ
ระวัง step
ถึงแล้วเหรอ
เทวลันเทวลัน
เก็บของดีๆนะ
Wellness Center ของที่ไหนที่ไหน
ตอนนี้มาดูฟาร์มอยู่ค่ะ
หัวหิน
อ่ะให้ดูคนอื่นละกันอ่ะแต่ละ
เทวลัน
คน
Wellness Center
ไลฟ์สุดๆอ่ะ
เย้
สวยคือสวยนะคะใช่ค่ะ
เป็นสปา
นกแกงนะคะทุกคนค่ะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอดูเลยแต่ว่าวันนี้จะต้องไปซ้อมก่อนค่ะ
อันนี้คือ
ได้ข่าวว่าเวทียาวมาก แล้วก็เป็นชายหาดเป็นทรายเบาๆนะคะ จะลื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปลองดูว่าจะสุดได้เท่าไหน
ผมลองไปตามดูที่ก็
จะหลงป่าไหม ไม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ สวัสดีนะคะโอ้ ปังมากอ่ะขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะชื่อว่า เทวดาน่า Wellness ดุสิตธานีนะคะ เดิน3 ก้าว อ่ะ ได้เต็มคือสวยสับมาก
สาวๆให้
ค่ะ
พาไปแนะนำนู่นนี่นั่น
ได้ได้ค่ะ
ในส่วนนี้จะเป็นในเรื่องของฟิตเนสนะคะ
อ่ะเราตามไปดูพี่ๆเขา
เราจะเปิดบริการตั้งแต่6โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยค่ะ
แนะนำนะคะ อ่า
นี่เลยค่ะ
โอเค นี่เซตเราก็มาดูฟิตเนสกันนะคะ
เราก็จะมี ตู้เป็น
อ่า
Grab and Go นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ซื้อนี่เป็น
ค่ะ
ออร์แกนิกเป็นสลัดนะคะ จาก organic farm ของเราค่ะ
อ่า ว้า ว
แล้วก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะ
อ่า
ค่ะ
น่ากินมาก แต่วันนี้กินเยอะไม่ได้นะคะ ทีมนี้ทำอะไรกัน วันนี้ทีมเรามาดูสปาแล้วก็ wellness เป็นฟิตเนสนะคะ เป็นว่าเยี่ยมชม จุดต่างๆของโรงแรมค่ะ ขอบคุณนะคะ มาทางนี้ค่ะ ส่งกำลังใจไปให้ขอบคุณนะคะ
อันนี้จะเป็นขัน Tibetan bowl นะคะ ไว้ทำสมาธิ
อ่า
ตอนก่อนที่จะทำนวดนะคะก่อนจะสปาจะมีการทำสมาธิก่อน
ค่ะ ค่ะ อันนี้พาชมนะคะทุกคนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัว Station Herbal Antidote ค่ะ เป็นการผสมน้ำมันให้คุณลูกค้า
อ่าค่ะ
เพื่อทำการนวด
แปลว่ามีหลายกลิ่นมาก นี่ พาชมนะคะทุกคนค่ะ ส่งพลังบวกสู้ตายค่ะพูดเลย
เดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปกันเองตามที่มาแล้ว
หน้าเข้าที่แล้วสวยมาก เข้าที่แล้วค่ะทุกคน อาจจะเลทไปหน่อยแต่ว่าสวยทัน final แน่นอนค่ะ
สาวๆถ่ายรูปตัวเองลงตามมุมต่างๆแล้วก็ลงไอจีแล้วก็แท็กมิวสิกเนาะ
ได้ค่ะ ตามมุมต่างๆในนี้
ใช่ให้ช่วยกันไว้เลย thank you
ได้ได้ได้ ค่ะ ได้ค่ะมุมนี้สวย โอเค อุ้ยแต่ว่าข้างในก็สวยเดี๋ยว พาไปดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเขา
พาไปดูกันก่อน
ไม่ทันก็
ทุกคน เดี๋ยวนะคะ สวยสุด มงเท่านั้น อ่านแป๊บนึงนะคะ
ให้เขาถ่ายให้ก็ได้นะ เลือกมุมมาเดี๋ยวเขาถ่ายให้
ถูกต้องเฟิร์สหวัง 5G ไปกลับแบบไวนะคะ ไปแบบ 5G กลับมาแบบ 5G สวยยิ่งกว่า ลุยแรงยิ่งกว่าเดิม สุดๆ ชิวๆนะคะ อย่าคิดมาก รอดู top 1รอบชุดว่ายน้ำ จะทำให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าแบบ หน้างานประมาณไหน safety หรือเปล่า รองเท้าเป็นยังไง เดินกับทรายโอเคไหมนะคะ
พักดื่มชาตรงนี้จิบชา
อุ๊ยตรงนี้คือสระน้ำเหรอคะ
อันนี้จะเป็นสระ relaxation area นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านวดเสร็จแล้วก็จะมีชาจิบเบาๆนะคะ
อ๋อ เป็นชมวิว
ใช่ นั่งสวย
แต่ใหญ่มากเลยนะคะ
ๆค่ะ ตรงนี้จะมีชั้นเดียวค่ะ จะมี5ห้องทรีทเมนต์แล้วก็จะมีเป็นตัวห้อง นวดนะคะ
ค่ะ
อีก3วิลล่าค่ะ
อ๋อ ทุกคน ทุกคนบอกว่า ปล่อยใจสนุกสนุกค่ะ อย่าไปคิดมากพรุ่งนี้ก็ joy joy enjoy มีความสุข หักให้สุด โอเคค่ะ แต่ก่อนอื่นขอโด๊ปM100สัก2-3ขวด เจอกันพรุ่งนี้ <laughs> สวยมากขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีดินเนอร์ต่อตอนเย็น แต่ว่าเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ เราก็จะไปกิน ไปซ้อมเล็กน้อยก่อนกับเวที อาจจะแบบให้ลองคนละรอบหนึ่งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์สก็จะไปดูว่า หน้างานเป็นยังไง ผมที่คิดไว้มันจะได้หรือเปล่า แบบนี้นะคะ ปล่อยใจสนุกสนุกค่ะ เรามาประกวดค่ะ ก็ อย่าให้มันเครียดจนเกินไปนะคะ ก็ต้อง enjoy ทุกวัน First หวัง <laughs> 2 ขวดพออย่าให้ถึง3คืนนี้ชุดจึ้งไหม จึ้งไม่จึ้งไม่รู้แต่ร้อนมากค่ะ ไฟไหม้ แต่สวยค่ะสวย วันนี้ก็เป็นธีมบอกได้หรือเปล่า เป็นในธีม White Party อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้น White คือพรุ่งนี้ แต่คืนนี้เป็นดินเนอร์ค่ะ ดินเนอร์ก็จะเป็นสวยใครสวยมัน
มีใคร
รอชมด้วยนะคะ
หนูให้เลขเหรอ
<laughs> M100 ขยี้ใบมันมี ต้องขยี้ใบเลยนะ โพกค่ะ ยิ้มให้สุดใดตรงขาตึงๆไปเลย รักษามาตรฐานนะคะ คิดถึงอยู่ไหนอยู่สปาโอ๊กอยู่สปาเขาพามาดูฟาร์มค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ไปซ้อม ที่น่าจะริมทะเลละมั้ง เพราะว่ามันเป็นทราย แค่มีพี่เฟิร์สก็สนุกแล้ว <laughs> หาทำไปเรื่อยนะคะ น้องมดมาหรือเปล่า น้องมด เห็นวันนี้เห็น มานิต้ามา แล้วก็คนอื่นๆ เมื่อกี้เห็นไกลๆ ไม่ทันดูว่ามีใครบ้าง คิดว่าไปเที่ยวไม่ต้องกดดันนะคะ ทูพีชนะพี่เฟิร์ส โชว์ล่อง11อุตส่าห์ฟิตมาขนาดนี้ละ แต่งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ หรือต้องเฟิร์สหวังพลังใบ <laughs> เต็มที่ค่ะ เจอไอแองจี้นิคลีนยัง เจอแองจี้แล้วค่ะ เจอแองจี้แล้วแต่คนอื่นยังน่าจะกำลังมาค่ะ คุยกับแพรวหรือยังยังไม่ได้คุยเลยค่ะ แต่ว่าแสดงความยินดีไปแล้ว อุ้ยแพร พูดหน่อย ตื่นมาตอนเช้าได้ข่าวดี คุณแพรวโหได้รองหนึ่งสุดปังเลิศมาก เขาสู้สุดใจจริงๆนะคุณแพรวอะ สมควรได้รับแล้วค่ะจ๋า
หนูให้หวยคนในด้อมเขาถูกหวยด้วย
จริงเหรอเบอร์อะไรอะ
สองงวดติดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าเราเอาดีทางนี้ดีวะ
<laughs> ตั้งสำนักบ้าล่ะ
หรือว่าเราเอาดีทางนี้ดีวะ น่าสนนะ แข่งกับแม่น้ำหนึ่งอ่ะเมื่อเช้านี้นะ ครั้งที่แล้วให้หวยก็ถูกในด้อมรอบนี้0535เวลาที่ลีน่ามาเมื่อเช้าลง
ใคร เออ
story ถูก
อ๋อ วันหลังก็บอกพี่บ้างสะกิดหน่อย
เออไม่แล้วใครบอกเขาซื้อไหมเออ
มันเป็นอย่างนี้แหละถ้าซื้อเองจะไม่ถูกนะ
แคปไปในด้อมตอน8 โมงคนถูกหลายคน
ถ้าซัด M100 คืนนี้จะได้นอนกี่ชั่วโมงซัดพรุ่งนี้แล้วกันค่ะพรุ่งนี้เช้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูต่อแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ใช่ไปถ่ายรูปแล้วอาจจะต้องลงไลฟ์ก่อนแล้วนะคะ
นะคะ ลงไลฟ์ก่อนเฟิร์สกับทะเลเป็นของคู่กันรักเธอพรุ่งนี้สับๆรอดูเลยนะคะ
แกล้งไป
ก็ joy ๆปล่อยใจ feel feel นะคะขอแค่ทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ
เอาละ อยากเก็บลงเก็บอีกเอาออกมาเป็นกระจกให้เลย
แบบตำรับเมืองทิพย์ <laughs> บอกรักโอนมงโอนเป็นมงเลยเหรอคะ
โอเคค่ะเดี๋ยว จะไป ถ่ายรูปตามจุดต่างๆแล้วก็
สวัสดีค่ะพี่ตา
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวน่ามาไลฟ์อีกนะคะทุกคน
<laughs> เฟิร์สเมียวรองหนึ่งขอให้ได้มงเลยสาธุนะคะ
เวลาคนเข้าด้อมมาเร็ว
มีคนบอกด้วยว่าหนูถูกพี่ลีน่า
จริงเหรอ
yes แพรรองหนึ่งสู่ป่าหวังมง
0535 ปัง
MUT สาธุค่ะ
เดี๋ยวรอดูงวดหน้าอีกที งวดหน้าอย่าไม่ถูกอีกให้ทุกคนสำลักเลยนะคะเลย
พี่เฟิร์สสวยมาก โอ้ยจากแฟนคลับพี่ตา <laughs> น่ารักมากค่ะ
ไม่ถูกหลายคนก็
มาดูเฟิร์สมาหาเลข
แบ่งๆมาโหวต5 บาท10 บาทมาโหวตให้หนูหน่อยนะ
<laughs> ตอนนี้คือไม่มีใครดูพี่แล้วนะ คนมาหาเลข3 ขวด อ่ะ เอาอย่างนี้ จริงๆพี่ก็บอกได้ แต่เลขที่พี่บอกยังไงก็ไม่ถูก
เอา
พูดให้พูดเลย10เลขยังไงก็ไม่ถูก
อ๋อก็คือถ้าพูดเลขไหนไปก็ไม่ต้องซื้อ
เอาเป็นว่าตัดออก ให้เปอร์เซ็นต์ถูกมันมากขึ้น เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
ถูกแล้วอย่าลืมโหวตค่ะใครถูกแล้วอย่าลืมโหวตนะคะ
ชุดเขียววันนี้จึงมากเขียวไหน
โอเคไปแล้วค่ะทุกคนไปถ่ายรูปก่อนนะคะแบตก็คือจะคลิปแล้ว
เขียวไหน สู้สับสับแตกแตกปล่อยใจสนุกสนุก
เดี๋ยวโหวตให้ 400โหวตได้บาย
<laughs> ตีลังกาหน้าหาดกลัวว่าจะอยู่ไม่ถึง prelim final นะคะ
ไว้เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ได้เลยค่ะ ถ้าใครว่างใครสะดวกก็แวะมาหากันนะ
เอาที่แบบ เราปลอดภัยมีชีวิตอยู่รอดแล้วกันนะคะทุกคน
กาแฟมาส่งได้นะคะใครอยู่หัวหินตอนนี้
รูปตอนหลับใน story น่ารักจังเลยอ้ายหลับจริงค่ะ ทุกการนั่งรถก็คือ
อ่ะโอเคค่ะไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย
ตุ๊บ spoil ชุดราตรีหน่อยค่ะมัน joy ๆบุ๋ยเอาเป็นว่าเสร็จแล้ว1ชุด ถึงมือแล้ว1ชุดค่ะ เฟิร์สเฟิร์นที่น้อง <laughs> ที่พัดภาพเวอร์ อ่ะโอเค ทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปลงรูปให้กองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว กลับมาไลฟ์กันใหม่ เดี๋ยวหาเวลาว่างนิดนึงนะคะ แต่ว่า ทางนั้นทางนี้ขอบคุณทุกคนที่รอเชียร์เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าก่อนพรุ่งนี้เนี่ยจะได้มาไลฟ์คุยหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนั่นแหละค่ะ ไปซ้อม enjoy dinner วันนี้จะกินน้อยๆนะคะ สุดๆ คือตอนนี้ก็ควรที่จะต้องหยุดกินก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ จริงๆพรุ่งนี้แต่เช้าเลย แล้วก็เดินจริงๆเนี่ยคือช่วงบ่าย แต่ช่วงเช้าแล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นชุดว่ายน้ำด้วยเหมือนกัน ของภายในค่ะ เนาะโอเคค่ะพรุ่งนี้พร้อมค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปพร้อมซ้อมนู่นนั่นนี่ต่างๆ เอาเป็นว่าแล้วเจอกันนะคะ ไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ขอเผื่อว่า save live แล้วแบบไม่มีปก ขอบคุณค่ะทุกคนสะโพกฉ่ำๆโอเคงดกินข้าวแล้วค่ะตอนนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะทุกคน